ฤดูกาลท่องเที่ยวที่จะมาถึงนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และกิจกรรมดีๆ ต่างๆ มากมายของจังหวัดลำปางตลอดทั้งปี วันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม 2563 นี้ ชวนนักท่องเที่ยวร่วมสืบสานงานประเพณีล่องสะเปาจาวละกอน แห่งเดียวในประเทศไทย ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยบนเวทีกลางน้ำ และชมขบวนแห่สะเปาลอยน้ำกลางแม่น้ำวัง ช็อปชิมชิลกับสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองตลอดทั้งงาน เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม พบกับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ จุดชมวิว 360 องศา ชมทะเลหมอก ทุ่งดอกบัวตอง และไปสนุกกับสไลเดอร์แบบบ้านๆ 6 ถึง 15 พฤศจิกายน พบกับงานมอเตอร์โชว์ New Normal 2020 มหกรรมยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ รวบรวมหลากหลายค่ายรถยนต์มาไว้ในงาน และโปรโมชั่นมากมาย ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง 29 พฤศจิกายน สายวิ่งต้องห้ามพลาด กับกิจกรรมแจ้ห่มเทรลรันนิ่ง 2020 ที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง มาออกกำลังกาย วิ่งสัมผัสธรรมชาติ ชมทะเลหมอกดอยฟ้างาม และสูดอากาศอันบริสุทธิ์ 1 ถึง 13 ธันวาคม ชมช็อปสินค้าเซรามิกแห่งปี ในงานลำปางเซรามิกแฟร์ครั้งที่ 33 มหกรรมงานเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ณ ลานอเนกประสงค์ห้างไทยวัสดุสาขาลำปาง 4 ถึง 13 ธันวาคม พบกับงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง กับการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปครั้งยิ่งใหญ่ และการแสดงแสงสีเสียง 13 ธันวาคม ฟิตร่างกายและใจให้พร้อมกับการวิ่งลำปางมาราธอน 2563 ด้วยระยะทาง 3 ระยะได้แก่ 42.195 กิโลเมตร 21 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร 25 ถึง 31 ธันวาคม ร่วมกิจกรรมฉลอง ฉลู ฉลุย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่บริเวณข่วงนคร ห้าแยกหอนาฬิกา จังหวัดลำปางยังมีกิจกรรมดีๆ อีกมากมาย ที่รอคอยการมาเยือนตลอดปี 2564 ทุกคนพร้อมหรือยัง ออกไปช่วยเมืองไทย ออกไปเที่ยวเมืองไทย แล้วมาเที่ยวลำปางกันเยอะๆ นะคะ